วันนี้ผมจะมา Review วิธีการตัดผมด้วยตัวเราเอง เหมือนในหนังนะครับที่เขาตัดกันเองเนี่ยมันทำได้ยังไง ตอนแรกผมก็กลัวนะว่าจะทำไม่ได้ อันนี้เป็นครั้งแรกของผมเลยนะครับ จากผมยาวแบบนี้เลยนะ เสียดายผมไหม ผมก็เสียดายนะ แต่ก็ไม่เป็นไรเพื่อทำคอนเทนต์ครับ ที่เราต้องมีก็คือแบตเตอรี่นะครับ มันจะมีที่รองหวีมาให้ด้วย ผมเลือกอันหวีที่มันใหญ่ที่สุดที่มันแถมมานะ ตัวนี้เป็น 1.2 เซนติเมตรนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ราคาหลักร้อย ตัวนี้กันน้ำด้วยนะครับ ผมใส่ตัวรองหวีเข้าไปปุ๊บ จากนั้นก็เซตทรงนะครับ เราจะเริ่มจากด้านบนก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราเริ่มจากด้านล่างเนี่ย ผมด้านบนมันจะปกมันจะตัดยาก เราเริ่มจากด้านบนดึงขึ้นอย่างนี้เลยครับ เหมือนที่ผมทำเลยครับ ตัดออกมาอย่างนี้เลย เห็นไหมครับ ตอนตัดเนี่ยถ้าเราไม่ดึงผมขึ้นเนี่ยมันจะตัดไม่เข้านะครับ เราต้องดึงผมขึ้นให้มันตึงๆ แล้วก็เอาแบตเตอรี่เนี่ยไถเข้าไปเลยครับ เนี่ยมันก็จะหลุดติดมือมาอย่างนี้เลย ง่ายเลยครับ เราก็ไถเฉพาะช่วงข้างบนก่อนนะครับ ช่วงที่เรากำได้นะ เห็นไหม หัวเริ่มล้านแล้วครับ <laughs> เหมือนคนหัวล้านไหมครับ เราค่อยๆเอาด้านบนออกก่อนนะ เพราะมันจะปกลงไปข้างล่างนะครับ ผมเลือกตัดผมในห้องน้ำนะครับ เพราะเวลามันตกไปเนี่ย ผมให้มันตกลงไปตรงซิงค์น้ำครับ แล้วก็ซิงค์น้ำเนี่ยต้องอุดรูไว้นะ อย่าเปิดไว้นะครับ ไม่งั้นมันจะตกเข้าร่องไป แต่เนี่ยเรื่องใหญ่เวลาท่อมันตันนะครับ ก็อุดรูไว้ แล้วเวลาเราเคลียร์ผมเนี่ยมันจะง่ายครับ นี่ ด้านข้างเนี่ยผมลองไถดูนะครับ มันจะไม่ค่อยได้ครับ ถ้าเราไม่ดึงมันตึงๆนะ มันจะออกมานิดเดียว ดังนั้นเราควรดึงผมไว้นิดนึง แล้วก็ค่อยๆไถเข้าไปครับ มันก็จะหลุดติดออกมาง่ายขึ้น เห็นไหม ดึงปุ๊บแล้วก็ไถ ดึงปุ๊บแล้วก็ไถ เริ่มเนี้ยบ ไถไม่กี่ทีเนี่ยมันก็จะเนี้ยบเองเลยครับ เมื่อก่อนตอนผมอยู่เมืองนอกเนี่ย เวลาไปตัดผมทีโดนหลักพันนะครับ เพราะว่าที่เมืองนอกเนี่ยการตัดผมทีเนี่ยไม่ใช่ถูกๆนะครับ สมัยนั้นน่ะคือไม่มีปัญญาที่จะตัดผมตัวเองเลยครับ ก็คือไม่คิดว่ามันจะตัดได้ แต่ตอนนี้มันมีแบตเตอเลี่ยน จริงๆมันเรียกปัตเตอเลี่ยนนะ แล้วตัวที่ผมซื้อมาเนี่ยราคาไม่แพงเลยนะครับ และกันน้ำด้วย แล้วก็มันเป็นตัวที่มันชาร์จเอานะครับ มันก็เลยไม่ต้องต่อสาย เห็นไหมครับ อันนี้ผมซื้อมาหลายปีแล้วนะครับ แต่ก็ไม่เคยตัดผมตัวเองนะ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยครับที่ตัดผมตัวเอง ตัดผมด้านหลังเนี่ยก็ทำเหมือนด้านหน้าเลยครับ เราก้มหัวลงแล้วก็ดึงมันขึ้น แล้วก็ตัด ค่อยๆดึงขึ้นทีละนิดนะครับ เอาเท่าที่เรากำได้นะ แล้วก็ปัตตาเลี่ยนเนี่ยไถเข้าไปครับเนี่ยเห็นไหม ถ้ามันหนาเกินมันจะไม่ค่อยเข้า เราก็ค่อยๆ สไลด์เข้าสไลด์ออกไปเรื่อยๆทีละนิดนะครับ แล้วก็ดึงออกมา เนี่ยครับ เพราะถ้าเรารีบเกินอัดเข้าไปเนี่ยมันจะไม่ขาดนะ มันเหมือนมีดมันไปติดนะครับ เราก็ค่อยๆดันเข้าไปทีละนิดทีละนิด เอาจนกว่ามันจะหลุดออกมานะครับ จนเรารวบผมออกมาไม่ได้เนี่ย หลังจากนั้นเราค่อยไถครับ มันจะมีบางส่วนที่มันยาวไปเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บทีหลังนะ อันนี้เราเอาส่วนที่มันยาวออกก่อน นี่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างนี่จะง่ายกว่าครับ เห็นไหม อันนี้ดูตรงจอน แค่ดึงออกมาแล้วก็ไถนะครับ ถ้าเราไม่ดึงเนี่ย มันจะไม่หลุดนะ เห็นไหม อย่างเงี้ยมันจะหลุดยากครับ เห็นไหม มันยังอยู่ครับ เราต้องค่อยๆ ตรงจอเนี่ยจะยากหน่อย ถ้าเราไม่ดึงนะ อันนี้มาถึงโซนหลังหัวแล้วนะครับ ค่อยๆไถไปทีละนิดนะครับ ดึงแล้วก็ไถ ดึงแล้วก็ไถ ก้มเอานะครับ มันจะได้ไม่เลอะไปไกลนะ ถ้าเรายืนตรงเนี่ยมันจะตกไปด้านหลังครับ อันนี้ผมก้มมาตรงซิงค์น้ำนะ แล้วค่อยๆไถเข้า เอาจนมันหลุดออกมาติดมือออกมาอย่างเงี้ยครับ ผมเคยเห็นในหนังที่เขาตัดกันเนี่ย อยากรู้ว่ามันตัดแบบนี้ได้จริงหรือเปล่า พูดตามตรงนะครับ ตอนผมเริ่มทำคลิปเนี่ยผมก็ยังหวั่นๆอยู่เลยว่ามันจะได้ไหม เพราะกลัวว่าจะทำไม่ได้นะ แล้วก็สุดท้ายต้องไปหาเพื่อนผมที่เปิดร้านตัดผมอยู่ในเมืองนะ และแล้วปัญหาแรกก็เกิดขึ้นครับ แบตเตอรี่มันหมดครับ ตัวนี้ตอนนี้ใช้งานไม่ได้นะครับ เสียงมันหายไปละ ก็มันตัดไม่เข้า ตอนแรกเสียงมันเบาลงเบาลงจนตอนนี้มันใช้ไม่ได้ละ ผมเลยต้องไปเอาตัวชาร์จมาเสียบเพื่อตัดต่อนะ นี่หลังจากผมเสียบปุ๊บเนี่ยไฟก็ขึ้น แล้วก็ลองตัดดู มันตัดไปได้แค่ไม่ถึง1นาทีนะครับเนี่ย อันนี้พยายามตัดต่อนะ ปุ๊บ เอ้าดับไปอีกแล้ว มันกระพริบเลยครับ แล้วมันก็ตัดต่อไม่ได้ครับ อันนี้ผมที่ตัดออกมาเมื่อกี้นะครับ แล้วตอนนี้แบตมันหมดไปแล้ว ต้องรอชาร์จประมาณครึ่งชั่วโมง ผมก็เลยเอาตัว spare มานะ ตัวนี้จะตัวเล็กกว่า แต่ตัวรองมีดของตัวเนี้ยมันสั้นกว่านะ มันใช้ด้วยกันไม่ได้ด้วย เพราะขนาดมันเล็กนะครับ และโชคดีตัวเนี้ยมันใช้ถ่านครับ มันแถมถ่านชาร์จมาให้ในยี่ห้อเดียวกันเนี่ยนะครับ แล้วอันเนี้ยเพิ่งซื้อมา แต่อันเนี้ยผมชาร์จทิ้งไว้ก่อนหน้านี้แล้วครับ ตัวรองหวีปัตตาเลี่ยนตัวเนี้ยเป็นขนาด 6 มิลนะครับ ซึ่งเล็กกว่าตัวเมื่อกี้ครึ่งหนึ่งเลยนะ ผมก็เลยเอาไว้ไถตรงตีนผมเอานะครับ นี่มันก็จะง่ายแล้วมันเล็กมันเข้าซอกอะไรได้ง่ายขึ้นมากเลยครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับในการเก็บตีนผม นี่ จากนั้นเราก็เปลี่ยนมาใช้ตัวเดิมที่ชาร์จไว้ประมาณ 10 กว่านาทีแล้วนะครับ ตอนนี้มันก็ยังใช้ได้แล้วนะครับ มันมีแบตเตอรี่เก็บเข้าไปแล้ว จริง ๆ ตัวเนี้ยมันใช้ได้เป็นชั่วโมงเลยนะ แล้วคราวนี้แบตมันเสื่อมไปแล้วครับ ผมซื้อมาเป็น 6-7 ปีแล้วครับ จริง ๆ ผมชาร์จเต็มก่อนมาตัดผมแล้วนะครับ ไม่คิดว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้สำหรับใครที่ซื้อใหม่เนี่ย อันเดียวเนี่ยเหลือๆเลยครับ สามารถตัดได้ทั้งหัวจนเสร็จได้นะ แต่พอดีอันเนี้ยแบตมันเสื่อม เดี๋ยวเตือนไว้ก่อน ปัตตาเลี่ยนแต่ละรุ่นเนี่ยจะมีที่รองหวีแถมให้ 2-3 อันนะ เราสามารถซื้อเพิ่มได้ เนี่ยเสร็จแล้วนะครับ เป็นไงผมทรงผมของผม มันเหลือตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวเคลียร์เอาตรงนี้ออกนิดนึงครับ จริงๆแค่เอามือลูบก็จะรู้แล้วครับ ว่าตรงนั้นมันมีผมเหลือหรือเปล่า เริ่มเนียบเห็นไหมครับ เนียนละ เดี๋ยวผมไปสระผมนะ นี่ด้านหลังให้โชว์ด้านหน้าด้านหลัง หลังจากอาบน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เนียบเลยครับ เท่เลยครับ เทียบกับทรงเดิมนะ เพื่อนๆชอบทรงไหนมากกว่ากันครับ คอมเมนต์บอกผมได้เลยนะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง Sunshiro Story ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ